สวัสดีครับ วันนี้ จะมาแนะนำวิธีพ่วงแบต รถตู้โตโยต้าออนิวหน้ายาวตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องไปถอดแบตนะครับเนี่ยแบตมันอยู่ตรงนี้นะครับ แบตอยู่ข้างประตูซ้าย เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย แบตมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ารื้อตรงนี้มันก็ลำบากครับ ถ้ารถเราแบตหมดนะครับเกิดมีปัญหาหรือลืมปิดสวิตช์ปิดไฟอะไรนะฮะ วิธีพ่วงครับอันนี้ผมพ่วง switching เอานะครับ ก็ มาหน้าเครื่องเลยครับ หน้าเครื่องเลย แล้วก็มาเปิดแผงฟิวส์ตัวนี้ ฝาครอบตัวนี้นะครับ ฝาครอบจะมีคลิปตัวนี้นะครับดันออก กดเข้านะครับกดเข้า กดแล้วก็ ยกขึ้นได้เลย แล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงที่ขั้วบวกนะครับจะเขียนว่าบวก เนี่ยฮะแดงๆตรงนี้นะครับ ถ้าหันหน้าเข้ารถก็จะอยู่ฝั่งขวาครับ นี่ครับฝั่งขวาเลย คีบได้เลยนะครับ แล้วก็ขั้วลบก็ไปอยู่กับสายดินข้างล่างเลยครับ คีบไปเลยนะฮะ ก็ บอกแบบช่างบ้านๆนะครับ ช่างบ้านๆไม่มีหลักการอะไรครับ นี่นะครับวิธีพ่วงไม่ต้องไปถอดแบตนะครับแบตถอดยากมาก โอเคนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูก็ได้ครับ ว่าติดไหม จะสตาร์ทให้ดูเลย อันนี้คีบได้สักพักหนึ่งแล้ว โอ้เห็นไหมติดแล้วครับ แล้วเราก็ไปถอดได้เลย ติดแล้ว เครื่องติดแล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ